หลังจากเมื่อ part ที่แล้วนะครับเจ้าบ็อบบาร์บี้ก็ไปงอแงขอค่าเหนื่อยรายสัปดาห์เพิ่มจากทางสโมสรนะครับมันก็ทำให้ผมได้พบความจริงอย่างหนึ่งก็คือ ตอนแรกอะผมคิดว่าบ็อบบาร์บี้แม่งได้ค่าเหนื่อยรายสัปดาห์ประมาณหมื่นกว่าปอนด์ใช่ปะแต่จริงๆแล้วอะเจ้าบ๊อบรับอยู่แค่ สามพัน ปอนด์นะครับผมผมเพิ่งเห็นตรงนี้เลยเนี่ยมาเช็คในหน้าข้อมูลนักเตะได้เลยนะครับผมเรารับอยู่แค่ สามพัน ปอนด์นะกูถึงว่าทำไมเงินกูมันไม่ขยับเลยนะครับทั้งที่ค่าตัวตอนนี้ตลาดประเมินเราอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์นะครับผมด้วยผลงานที่ลงสนามไป เก้า นัดชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ สาม นะครับผมยิงไป ห้า แอสซิสต์ไป สิบ ครับและด้วยฟอร์มโหดขนาดนี้เนี่ยทำให้เราติด ranking อันดับ หนึ่ง ในทีมนะครับผมก็คือในทีมเนี่ยกูเก่งสุดแล้วอันนี้เป็นในส่วนของ Player of the Month นะครับผมโอ้โหบ๊อบ <laughs> มายืนกับพวกนี้มึงดูตัวเตี้ยไปเลยนะไหนขอเช็คข่าวทีมชาติหน่อยสิอ่า เป็นไงโอ้โห เอาทำไมมายืนแบบนี้แล้วดูสูงกว่าแฮร์รี่เคนวะเนี่ย <laughs> หลายคนเนี่ยไม่ทันสังเกตนะครับผมคือบ๊อบเนี่ยเกิดที่อังกฤษนะครับผมก็เลยได้สัญชาติอังกฤษเนาะ เพราะฉะนั้นภาคนี้เนี่ยเราก็มีโอกาสที่ได้เห็นการแข่งขันในระดับทีมชาติด้วยนะครับ เออ อันนี้พ่อเขาไม่ได้ช่วยนะ เออ ระดับทีมชาตินี่พ่อไม่ได้ยุ่งนะครับผม ซึ่งตอนนี้เราถูกทาง เอฟ เอ หรือว่าสมาพันธ์ฟุตบอลอังกฤษเนี่ยเรียกไปติดทีมชาติชุดใหญ่ลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม ใครติดมาบ้างวะเนี่ย ประตูพิกฟอร์ด อารอนแรมสเดล นิกโป๊ปนะครับผมเทนสโตน สมอลลิงว่ะ คอนซาโกเมส เลวิสดังด้วยนะครับผม มิดฟิลด์มีใครดีแคนไลท์เมสัน เมสันเมาส์ จูดเบลลิงแฮมอ่ะอันนี้ติดอยู่แล้วนะครับผม เจมส์เมดิสัน บาร์บี้ แล้วก็เอเซ่ครับ ข้างหน้ามีบูกาย่าซาโก้นะครับ แฮร์รี่เคน แจ็คกิลิต ฟิลโฟเดน โอลี่วัตกินนะครับผม คารัมวิลสัน แล้วก็มาคัสและเอ็ดเวิร์ดนะครับ <laughs> เฮียนึกว่าเอ็ดฟอร์ด ส่วนโปรแกรมลีกวันนี้เนี่ยเรามีเกมไปเยือนลีดยูไนเต็ดนะครับผม แล้วก็มีเปิดบ้านแล้วก็ไปเยือนของเซาท์แฮมป์ตันนะ โอ้โห หนักๆทั้งนั้นเลยว่ะ แล้วล่าสุดเพิ่งไปโดนเลสเตอร์ยำแบบหมดรูปมา หนึ่งสาม นะครับ แล้วช่วงนี้คือเหล่าชายฉกรรจ์หลายๆท่านในช่องผมเนี่ยต้องไปเกณฑ์ทหารรับใช้ชาติกันใช่ปะเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่กดไลค์คลิปนี้นะครับ ผมขอให้เกณฑ์ทหารปีนี้คุณจับได้ใบดำนะครับผม ส่วนใครที่อยากจะเป็นทหารนะครับผมก็ขอให้พวกคุณสมัครแล้วก็ผ่านการคัดเลือกเข้าไปเป็นรั้วของชาตินะ Enjoy ครับ ในส่วนของตารางคะแนนเนี่ยเอาจริงนะวันเนี้ยผมคิดว่าไหนๆเราก็มีแค่เกมลีกแล้วอะเราต้องเก็บเต็มครับไม่งั้นเนี่ยโอ้โหคือเล่นมา สามสี่ part เพิ่งอยู่อันดับ สิบสอง มี แปด แต้มอยู่เลยไอ้เหี้ยแข่ง เจ็ด นัดมี แปด แต้มนะครับผมไม่ได้แล้ว ซึ่งผมคิดว่าถ้าเราขึ้นพรีเมียร์ลีกเนี่ยทีมใหญ่แม่งจับตาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแมนซิตี้ลิเวอร์พูลหรือแม้แต่สโมสรเก่าของพ่อเขาอย่างอาร์เซนอลเนี่ยต้องรุมกันแย่งตัวเจ้าบ๊อบบาร์บี้แน่นอนครับแต่ถ้าถามผมนะถ้าจะย้ายจริงๆผมก็อยากย้ายไปทีมที่ให้การันตีผมได้อะว่าแบบจะได้สตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงหรือไม่แน่นะผมอาจจะอยู่เบอร์มิงแฮมต่อก็ได้ถ้าเกิดว่าแบบเฮ้ยได้เป็นกัปตันทีมอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องของอนาคตแล้วกันก่อนจะไปซัดกับลีดเนี่ยขอใส่สตั๊ดคู่ใหม่หน่อยได้ข่าวว่ามันมีอัปเดตเข้ามานะครับผมอ่าไหนดูซิลองเปลี่ยนแนวไหมแหวกมาใช้แบบว่า Skechers เลยดีกว่านะอู้สีขาวก็ดูเข้ากับชุดดีเนี่ยเอาไปสีขาวแล้วกันแต่ขอแบบว่าหุ้มข้อหน่อยเออประมาณนี้ปกติเราจะวนๆอยู่ไนกี้อาดิดาสหรือไม่ก็มิซูโนะใช่ไหมรอบนี้ขอลองของใหม่หน่อยแล้วกันไปเดี๋ยวเราเตรียมไปลุยกับลีดยูไนเต็ดที่เอลแดนโรดกันเลยครับผมสิบเอ็ดตัวจริงก็จัดตามนี้เลยครับ เออแล้วก็ part ที่แล้วมันทำให้ผมเห็นว่าประเด็นเรื่องของการเลือกมุมกล้องที่จะเล่นเนี่ยมันแตกออกเป็นสองฝ่ายนะครับผมก็คือบางคนชอบมุมเดิมใช่ไหมที่มองจากมุมสูงสบายตา แต่บางคนก็ชอบแบบมุมมอง first person นะครับผมเหมือนลงไปเตะเอง ซึ่งก็คนเรามันชอบไม่เหมือนกันนะเนาะเพราะฉะนั้นผมขอเลือกอันที่ผมชอบแล้วกัน เพราะฉะนั้นก็ขออภัยสำหรับคนที่ยังเวียนหัวอยู่ด้วยนะครับผมยังไงขอความกรุณาลองเปิดใจแล้วก็ปรับตัวไปพร้อมๆกันนะครับเอลแลนโรดพี่มาหาแล้วจ้ะ <laughs> เอออ่ะภารกิจวันนี้จัดไป take สองช็อตอ่าสามช็อตไปเลยนะครับให้ตรงกรอบโอ้หมูหมูเอลแลนโรดยินดีต้อนรับครับผมวันนี้บ็อบบาร์บี้จะได้สตาร์ทเป็นตัวจริงเล่นกับสกอตโฮแกนเหมือนเช่นเคยนะครับก็ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันให้ผมได้เล่นกับพิซาโร่ตัวใหม่เนี่ยนะ จูเนียยังไงให้ไปที่ด้านหลังเกรเกรมาที่ซัมเมอร์วิลซัมเมอร์วิลล่าตัดในโดนบ๊อบจิ้มไปสวยครับจังหวะนี้มิวชิฝากฝากเลยพี่อ่านั่นแหละมีพื้นที่มีเวลาครับบ๊อบบ๊อบบาร์บี้ยังไงมีตามมาสองตัวลากตัดในก่อนค่อยๆเป็นค่อยๆไปพ่อหนุ่มรอเพื่อนเติมไม่เติมก็ยังไม่ส่งไม่เติมก็ยังไม่ส่งเติมแล้วก็ส่งสิโอ้โห เอาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โฟกัสก่อนเอ้า โอ้โห แปะขึ้นนานแล้วสวยครับบาคุณย่าบาคุณย่าแทงมาข้างหน้าโฮแกนวิ่งพี่ผมไปคนเดียวไม่น่าไหวตอนนี้ เอ้ยไม่แน่ว่ะไม่แน่ว่ะได้อยู่จัน โอเคผู้ตัดสินเป่าฟาวครับโอ้โห ระยะนี้ถ้ากูได้ยิงนะเป็นประตูแน่นอนแต่กูไม่ได้ยิงไงเพราะฉะนั้นมึงรอดไปมาเล่นสั้น โอ้โหสั้นมากไม่ฟังกูเลยพี่ โรเบิร์ต เอาจริงนะผมว่าด้วยสไตล์เจ้าบ๊อบบาร์บี้เนี่ยถ้าเล่นระบบ สี่ สาม สาม อะไรเงี้ยน่าจะเกิดนะน่าจะแบบออกบอลง่ายอุ้ยโอเคแทงไปจังหวะนี้เอเดอร์สันเอเดอร์สันยังไงเอาคืนมาสวยเอ้ย ยิงฮอกเก็ตโอ้โห เฮ้ยประตูโล่งๆไม่เลือกมุมยิงดีๆครับนี่ถ้าเป็นผมนี่ไม่พลาดนะบอกเลย โยนมาตามสูตรรูเตี๋ยวอย่างนี้เข้าซ้ายปลั่นติดบล็อกอัมปาดูครับแต่ว่า เป็นเฮ้ยฟรีคิกระยะนี้บอกเลยว่าใครยิงก็ได้ไม่ใช่กูอะ อ๋อไม่ใช่ว่ะเป็นตั้งเตะ <laughs> แม่อุตส่าห์ซ้อมฟรีคิกมาอย่างดียังไม่ได้ลองวิชาเลยเนี่ย เดี๋ยวนี้เจมส์ได้ข่าวว่าวิ่งเร็วเหรอโอ้โห เขาเรียกว่าสไลด์คู <laughs> เกรยิงติดบล็อกเอ้ยยากโอ้โห หนึ่งศูนย์เลยครับผมลีดยูไนเต็ดขึ้นนำครับโอ้แล้วยิงระยะเผาขนแบบนี้ไม่รอดครับผมเบอร์มิงแฮม โอ้โหตายแล้ว แล้วดูครับรับลึกก็จริงแต่แบบ โอ้แต่มันก็ว่ายากอะเนาะบอลมันกระดอนเป็นใจแหละครับ โอ้บาร์บี้คล้องคล้องหลบไปก่อนหมุน turn มายังไงซันจิกซันจิกเฮ้ยเฮ้ยมีช่องอ่านั่นแหละยังไง ข้างหน้าไม่หาช่องแล้วกูจะจ่ายยังไงล่ะเนี่ยเอากูม้วนแล้วก็ปรั่นเองเลยโอ้โห เกินไปเปล่า โอ้โหเป็นไงสุดยอด นี่ กูเข้าฟิตเนสมาไอสัตว์ <laughs> กล้ามใหญ่ตัวสูงขึ้นด้วยนะครับผมจาก part ที่แล้วเนี่ยสองเซนนะโอ้โหแล้วปั่นลูกนี้อย่างสวยเลยครับบ๊อบบาร์บี้ โอ้โห ผ่านมือเบลเยเข้าไปเลยครับเฮ้ยผมว่ามุมนี้แม่งมุมอร่อยด้วยเพราะว่าเจ้าบ็อบบาร์บี้เนี่ยแม่งยิงเหลี่ยมเนี่ยเข้ามาสองลูกแล้วนะครับผม จะเข้านาทีที่สี่สิบแล้วนะครับผมเรานี่ยังได้แค่จังหวะสวนนะอุ้ยไอวูสวยอุ้ยเกร เอเดอร์สันเอเดอร์สันยังไงต้องไปเรียกไอ้นี่แม่งไม่น่ารอดสวยมาลองชิโร่มาที่บาร์บี้ครับบาร์บี้ฝากฝากแล้วเคาะหนึ่งสองนั่นแหละยังไงครับบ๊อบบาร์บี้บ๊อบบาร์บี้วิ่งหลุดเดี่ยวกระชากไปมองเข้าไปเอ้า ง่ายจัง ยังไงซัมเมอร์วิวยิงติดบล็อกไอวูครับเอ้ยเอายังเข้าทางผู้เล่นลีดครับผมเจมเข้าขวายิงติดเซฟต่อแบงค์ครับผม สาดออกมา เฮ้ยเวลายังเหลือ ไม่โอ้โห ถ้ามีเวลาสักนาทีหนึ่งนะจบครึ่งแรกที่เอลอนโรสครับผมโอ้โหแล้วกูก็เป็นคนที่ออกเสียงเขาว่าเอลอนโรสไม่ถนัดลิ้นสักทีนะนี่แหละหนึ่งในเหตุผลที่ผมไม่ไปคุมลีดสักทีนะครับน้าสันติเนี่ย <laughs> ว่ากันต่อในเกมครึ่งหลังครับบาร์บี้ไปไม่ได้ก็เล่นง่ายไม่ยากไม่ยากมาใหม่เอามีช่องก็จ่าย speed บอลดีๆสวยครับซันจิกซันจิกให้มาโฮแกนโฮแกนยังไงยังไงแทงมาโอ้ ช้าเปลี่ยนออกได้แล้วมั้งเจม ให้มา เออช่วยกันช่วยกันรับช่วยกันรับเดี๋ยวกูลุกเองเอ้ยเอา โอ้แล้วฟรีคิกระยะนี้ยังไงผู้ตัดสินเอากรรมการเอาเดี๋ยวเดี๋ยวโค้ชกูใจเย็นเดี๋ยวโดนใบเหลืองบิวชีออกครับส่งเป็นทางหน้าของเดเบเล่ลงมา เชื่อกูเหอะนะโค้ชมึงเปลี่ยนโฮแกนออก วันนี้มันเล่นไม่ออกอะแล้วแอชชี่เกรย์ออกนะครับผมแล้วเดี๋ยวนะฝั่งเราฝั่งเราแม่งส่งเบลลิกลงมาอีกแล้วเออคือยังไงพอใจกับสกอร์หนึ่งหนึ่งเหรอ ไม่ได้นะ โอเคโอ้ยังยังยังไม่พ้นอันตรายโอเค ทำอะไรสักอย่างเออนั่นแหละไปเอ้ยวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปนั่นแหละโฮแกนโฮแกนลองปาดปาดมาเออใครก็ได้เติมทีเติมทีกูสู้แรงพวกมันไม่ไหว อ่ะฮะ ยังไงขึ้นมาขึ้นมา จับได้แล้วยิงโอ้โหมาดิครับมาดิครับวัยรุ่น โอ้โห ฮีโร่ว่ะฮีโร่อีกแล้วครับแบบนี้สามแต้มไม่น่าพลาดนะครับผมกูไม่คิดว่าจะได้นะเนี่ยลูกเนี้ยเพราะว่าแบบโดนลีดกดมาตลอดทั้งเกมเลยอะแล้วดูครับจับซ้ายแล้วโอ้โห กดเข้าหน้าต่างเลยครับผมสวยมากครับบ๊อบบาร์บี้ลูกนี้แล้วเปลี่ยนออกเลยครับเอเดอร์สันดีแล้ว <laughs> ส่งใครมาใครวะน่ะ โอลิเวอร์เบือกเออดีจังหวะเนี้ยมึงควรจะส่งตัวรับลงมาเพื่อปิดเกมมึงก็เสือกส่งตัวรุก โอ้ โอ้โอ้โอ้เอาเอา โอเคผู้ตัดสินเป่าจบเลยครับผม <laughs> เมื่อกี้บอลออกไปแล้วนะ โอ้กลายเป็นว่า Birmingham City ของเราครับบุกมาขโมยสามแต้มได้ถึงเอลโรสเลยครับผมเฮ้ยกูพูดเอลโรสได้แล้วแล้วเป็นสองประตูสุดสวยของเจ้าบ๊อบบาร์บี้ด้วยครับ ยิ่งโตยิ่งเก่งเว้ยพ่อหนุ่มคนนี้สวนทางกับผู้ร่วมทีมชิบหายแม่งยิ่งเล่นยิ่งโง่สัมภาษณ์หน่อยไปเอ้ยโอ้พี่สาวครับผมโตเป็นหนุ่มแล้วนะครับจะตัวเท่าพี่แล้วนะเด็กน้อยมีสิทธิ์ไหมครับ <laughs> เอ็ม วี พี แน่นอนครับโอ้โหรางวัลนี้ถ้าไม่ให้กูจะไปให้หมาที่ไหนอะหลังจากคว้าสามแต้มมาตารางคะแนนเรายังโอ้โหยังอยู่อันดับสิบสองว่ะแต่ว่าเหมือนจะแข่งน้อยกว่าชาวบ้านไหมโอ้แข่งเท่ากันเกมหน้าถ้าเราคว้าสามแต้มจากเซาท์แฮมป์ตันได้เนี่ยก็ผมว่าน่าจะขยับไม่สองก็สามอันดับนะคาราบาวครับรอบสามเราไปเจอใครเจอแอสตันวิลล่าเลยเหรอโอ้ยจะสักเท่าไหร่กันเชียววะหลายๆคู่ก็ถือว่าน่าสนใจโอ้แมนยูเชลซีว่ะมันแน่นอนคู่นี้นะครับผมเปรสตันเจอลีดแล้วเราคว้า Player of the Month ด้วยเหรอเฮ้ยเวอร์นะแบบนี้ก็ต้องตอบไปแบบพระเอกหน่อยนะครับว่าเอ้ยมันเป็นเพราะทีมนะครับผมถ้าไม่มีทีมผมก็คงไม่ได้รางวัลนี้นะครับเออเอาค่า heartbeat หน่อยส่วนจังหวะยิงประตูชัยเนี่ยก็เช่นกันครับผมให้เครดิตทีมนะเออพระเอกสุดๆไอเวนทำไงแม่งจะได้เงินเพิ่มเยอะๆวะอันนี้คือกูสงสัยจริงๆนะเนี่ยเพราะว่าค่าเหนื่อยเราแม่งน้อยสัตว์อะไม่น่าพอกินครับแล้วกว่าเงื่อนไขจะทำครบกำหนดเนี่ยก็โอ้โหกูอดตายพอดีนะจะลงทุนก็เงินไม่พอทำไงดีวะแขวนสตั๊ดแม่งเลยไหม <laughs> เอียท้อแท้ในชีวิตแต่ว่าเรายังมี skill point อยู่สามอันนะครับผมแน่นอนว่าผมขอจบหลักสูตร passing ก่อนอุ้ยยังไม่จบอีกว่ะขาดอีกหนึ่งแล้วทำเป็นเล่นไปนะทุกคนตอนนี้บ็อบบาร์บี้เป็นรองดาวซันโวนะครับนี่มิดฟิลด์นะโอ้โหแปดนัดหกประตูครับผมแต่จริงๆแล้วอ่ะในสัญญามันควรที่จะมีเงื่อนไขที่แบบว่าเฮ้ยถ้าเรายิงประตูได้อ่ะสมมติสิบลูกอย่างเงี้ยในฤดูกาลเนี่ยก็บวกโบนัส add-on พิเศษไปให้ซะหน่อยเนาะทำไมตอนเราเล่นซีรีส์พ่อเขาอะบ๊อบบาร์เบอร์อะมันหาเงินง่ายกว่านี้วะผมอาจจะลืมอะไรไปหรือเปล่ายังไงก็ช่วยฝากดูๆกันหน่อยนะครับผมอ๋อหรือเป็นเพราะว่าตอนที่เราเล่นบ๊อบบาร์เบอร์เราเอาเงินก้อนแรกไปลงทุนวะใช่ปะแต่ว่าเหมือนของบาร์บี้เนี่ยเงินเดือนก้อนแรกเราเอาไปซื้ออะไรสักอย่างนี่แหละแต่มันก็แค่สี่สาห้าพันมันก็ไม่น่าจะทำให้เราจนกันดานขนาดนี้นะอ๋อลืมไปบ๊อบมันอาร์เซนอลไงอาร์เซนอลมันจ่ายค่าเหนื่อยหนักกว่าเบอร์มิงแฮมอยู่แล้วดูดิกูจะบริจาคตังค์ให้องค์กรหมามันยังไม่มีตังค์พอเลยเนี่ยจักรยานสักคันกูยังซื้อไม่ได้เลยแชท <laughs> แม่งขาดอีกแค่ไม่กี่บาทเองเนี่ยมีโค้ดส่วนลดไหมแบบแว่น OPHTUS อะเลยลดร้อยหนึ่งกูซื้อได้เลยนะได้แว่นกรองแสงระดับคุณภาพมาถนอมสายตาด้วยนะแล้วรุ่น Phantom ที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนี่คือใส่ออกนอกบ้านได้ด้วยนะครับผมคือคุ้มมากนะตัวนี้น้ำหนักเบาสบายเพราะวัสดุจาก Exalted Stainless Steel นะครับผมเป็นวัสดุเกรดเดียวกับเครื่องบินพาณิชย์อะเนาะมันก็เลยทำให้ตัวแว่นเนี่ยยืดหยุ่นแล้วก็แข็งแรงมากแข็งแรงแค่ไหนไม่รู้นะแต่ยืดหยุ่นนี่คือแบบโอ้โหดูดิ ต้องยอมอะแล้วคือสภาพได้ด้วยนะครับผมไม่เสียทรงด้วยใครที่สนใจก็ทักเพจเราตัดไปได้เลยนะครับผมอย่าลืมใช้โค้ด ZEANFIFA ด้วยนะครับจะได้รับส่วนลดอีกหนึ่งร้อยบาทนะเผื่อคุณตังไม่พอเหมือนไอ้บ็อบบาร์บี้บ็อบบาร์บี้ตอนนี้ stat เจ็ดสิบเก้านะครับสูงที่สุดในทีมแล้วนะฟอร์มกำลังดีเลยนะครับอู้เผลอแป๊บเดียวนะสี่ pass จากเจ็ดสิบเราขยับมาเจ็ดสิบเก้าแล้วนะครับผมแล้วค่าพลังข้างในนี่คือแบบว่า vision เก้าสิบเก้า <laughs> โอ้ดูอะค่า curve แปดสิบเก้านะครับฟรีคิกเจ็ดสิบห้าเฮ้ยจริงๆผมว่าผมดีพอที่จะเป็นมือสังหารฟรีคิกกันเนี่ยแต่ทำไมเรายังไม่ได้ยิงสักทีวะอาจจะเป็นเพราะว่าค่า long shot มันยังน้อยอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมดีไม่ดีผมว่า skill point รอบต่อไปเนี่ยอาจจะต้องอัพพวกเกมรับนะเพราะว่าเราต้อง tackle น่ะเพื่อที่จะบรรลุสัญญาที่เราเสนอไปใช่ป่ะที่ขอขึ้นค่าแรงเอาจริงก็ดีนะเพราะว่าทีมเราแม่งแย่งบอลกันโง่ชิบหายเลยเพราะฉะนั้นเราเองก็ควรจะมีทักษะการแย่งบอลติดตัวไว้ซะหน่อยแต่ก็เดี๋ยวไว้ว่ากันเราไปลุยกับทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันกันก่อนดีกว่านะครับผมจะเป็นตัวจริงก็จัดตามนี้เลยครับ มา วันนี้ผมต้องทำอะไรสักอย่างแล้วคือ ต้องเล่นให้ทีมชนะด้วยแล้วก็ให้โฮแกนมันฟอร์มแย่ด้วยนะครับผมผู้จัดการทีมจะได้ถอดมันออกโฮแกนบอกกูผิดอะไรเนี่ย <laughs> complete pass ห้าครั้งกูให้เจ็ดเลยมาเกมเริ่มแล้วนะครับผมเตะในบ้านอย่าให้แฟนๆผิดหวังด้วย อาริโบ เอ้ยยังไงโอ้โห มึงไม่ปูพรมแดงให้เขาเดินเลยล่ะถ้าจะปล่อยขนาดนี้เข้าหน่อย หรือว่ามันบีบให้เราช่วยไล่วะ บังก่อนโอเค อ้าวด่ากูอีกโอ้โหผู้จัดการทีมเอ้ยเอ้ยรอด่าอู้ยปัดได้ครับพี่แบงค์ โฮแกนรอ รอแล้วยังไงโอลิเวอร์โอลิเวอร์แทงอุ๊ยไม่ได้ต้องออกซ้ายออกซ้ายได้ไหมเอายังได้อยู่บอลโอ้ยมึงชนกูทำไมเนี่ย บีบ โอ้โหพี่แบงค์บินเป็นยุงเลยวันนี้ ยกมายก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  โอ้ยเหี้ยแล้ว โอ้โห หนึ่งศูนย์เลยครับเซาท์แฮมป์ตันขึ้นนำครับผม จังหวะนี้ผมพลาดเองด้วยเพราะว่าผมอ่ะกดเรียกบอลโดยที่แบบลืมดูผู้ร่วมทีมไว้ว่าแบบอยู่ในพื้นที่ที่ได้เปรียบที่จะส่งหรือเปล่าโอ้โหแล้ว เอ ไอ แม่งมันก็คิดเองไม่เป็นด้วยใช่ไหมล่ะมันก็จะส่งให้เราอย่างเดียวเลยแล้วก็เสียเลยครับโอ้โห ยังไงในกรอบในกรอบกูยิงเองแม่งเลยหมั่นไส้ประชดชีวิตยิงโอ้โหสตีเฟนบล็อกสวยครับจังหวะนี้เอ้า แฮนด์บอลอ้าวฟรีคิกอย่างนั้นเหรอเอ้ยยังไง ยังไงครับทุกคนพ่อกูเป็นคนฝึกให้เองเลยนะเนี่ยการยิงฟรีคิกเนี่ย ใส่สกอร์รอเลยได้ไหมเอาแบบตามที่ฝึกมาในสนามซ้อมเลยประมาณนี้ กดเกือบเต็มหลอด เพียง ไม่ได้ไม่ได้รับหน้ากลับมาก่อนกลับมาก่อน เอ้ย เอ้ยโอ้มึงมองไปไหนวะน่ะ <laughs> ไอ้เอ้ยดูครับ โอ้โหสอดมาอย่างสวย ลืมฝึกมงครับผมมงอย่างเฮี้ยเลยครับลูกนี้แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบครึ่งแรกครับผมเรายังตามอยู่หนึ่งลูกนะเสียดายเอาจริงผมแบบอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าไปเล่นกับกองหน้าที่มันหาช่องดีๆเนี่ยผมว่าบ๊อบแม่งได้หลายแอสซิสต์แล้วนะทีมเราแม่งแบบไม่ค่อยหาช่องกันเท่าไหร่เลยวะ บาร์บี้ มุด เพื่อนโดนประกบอยู่ให้ไม่ได้ ให้ได้แล้ว ดาเม่ดาเม่รอดาเม่รอสวยบาร์บี้บาร์บี้ลากตัดริมเส้นยังไงหมุนเพื่ออะไร ตอนนี้ผู้จัดการทีมปรับเราให้มาเล่น แอล ซี เอ็ม ใช่ไหมก็คือมิดฟิลด์ตัวกลางเพราะฉะนั้นน่ะนี่แหละโอกาสที่เราจะสอดเข้าไปทำประตูเว้ยเพราะคู่แข่งมันก็จะประกบเราเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางไงเออแต่กูอ่ะจะเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเว้ย shadow striker โอ้ย สองศูนย์เอาคืนยากนะทำไมโดนกันง่ายอย่างเงี้ยแล้วเล่นในบ้านด้วยนะครับทุกคน ดูดิ ปล่อยพลิกมาแล้วโอ้โหซ้ายบรูคกดลูกนี้ ตายพี่แบงค์แล้วผู้จัดการทีมถอดสกอตโฮแกนออกส่งเจสแตนฟิลลงมามึงซื้อพิซซาโร่มาทำไม ปาดแป๊ดอืมนั่นแหละ อย่าออกอย่าออกไต่เส้นไปข้างในกรอบเติมที ไม่มีใครเติมกูไปเองนะอย่าคิดว่าขวากูยิงไม่ได้นะอาจารย์โอ้โห แดง เอาเหลืองโอ้ ข้อเท้าแทบหักครับเข้าจังหวะนี้โอ้โดนแค่เหลืองเฉยว่ะ ดูภาพช้าแตะบอลไปแล้วอ่ะโอ้โหไซส์กร้อยโค้งๆนะครับผมอาจจะต้องเอียงๆหน่อยแล้วก็ outside foot curve เข้าไปประมาณนี้หาตัวมาหลอกหน่อยเออแล้วก็กดไปเลย ไซส์กร้อย เออ โอ้ รุนแรงอ่ะไอพวกหัวรุนแรงโอ้โหแล้วกูเจ็บด้วย กูเจ็บด้วย โอ้โห เอายังไงยังไงแย่งดิสักคนนึงต้องได้แหละมา ต่อยกูกระเพกกูก็จะวิ่งโยนมาไป อย่าตะคิวขึ้นก็พอวิ่งไปก่อนบ๊อบวิ่งไปก่อนกัดฟันใจสู้หรือเปล่าไหวไหมบอกมาโอ้ยข้างในข้างในวิ่งแล้วข้างในวิ่งแล้วจ่าย โอ้ โอ้อันนี้เอาบอลมาเอาบอลมากูเตะแจกแฟนบอลดีกว่าไอ้สัตว์ถ้ามึงจะเล่นกันแบบนี้ไม่ต้องไม่ต้องเตะหรอกฟุตบอลน่ะนะเอาบอลให้คนดูดีกว่า โอ้โหสถานการณ์คือแบบว่าความคงเส้นคงวาไม่มีเลยครับเบอร์มิงแฮมตอนนี้เกมแรกอย่างโหดเกมที่สองอย่างเหี้ยเรตติ้งวันนี้ผมไม่ทันได้ดูเลยคือแบบโมแต่บ่นผู้ร่วมทีมนะครับโอ้โหไม่นี่กูไม่ได้ทำอะไรเลยเหรอ <laughs> วิ่งไปสิบห้าโลกว่านะครับผมเหมือนกูลงมาวิ่งเล่นอะเกมนี้ตารางคะแนนตอนนี้เราก็อยู่อันดับสิบสองเหมือนเดิมนะครับเก้านัดมีเท่าไหร่มีสิบเอ็ดแต้มโอ้ฤดูกาลนี้กูจะได้ขึ้นชั้นไหมเนาะหรือเราขอย้ายเลยดีไหมขอย้ายทีมแม่งเลยดีไหม